ทริปนี้นะคะตะลุยกินที่โกเบนะคะ เนื้อโกเบนะคะที่เรารอกันกว่าจะได้กินรอในร้านนะพวกเธอ โอ้25 นาทีอะหน้าตาเต็มๆนะคะ เป็นแบบนี้ ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็มีข้าวอีกนะคะ กินไม่หมดโดนตบนะฮะ เรื่องมันเยอะ so much me สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขณะนี้นะคะเจ๊อยู่ที่โกเบแล้วและมื้อแรกที่เราจะไปกินที่โกเบนั้นนะคะ ก็คือกิวด้งเนื้อโกเบค่ะ ซึ่งเป็นกิวด้งที่ราคาดีมากๆนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณ 11 โมง ประชาชนชาวญี่ปุ่นอาจจะยังไม่เลิกงานนะคะ ของวันอังคาร อาจจะไม่ต้องต่อขนาดนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะถ้าต่อเนี่ยมันจะทนไหวหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเมืองโกเบกันก่อนนะคะ ระหว่างทางที่เจ๊เดินไป เดินจากโรงแรมที่เจ๊พักนะคะ โรงแรมซันราคุมา 10 นาที ถึงแล้ว ฮิโรชิเกะนะฮะ มี take out ด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านฮิโรชิเกะนะคะ เป็นกิวด้งเนื้อโกเบนะคะ เราก็ได้ยินเนื้อโกเบโกเบมาเนี่ยมาบ่อยครั้งมากเลยที่อยู่ที่ประเทศไทย ไม่เคยมาลองจริง ๆ เลย วันนี้ได้มีโอกาสมาที่โกเบแล้วนะคะ ต้องมาลิ้มลองกันสักหน่อย เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยราคาดีมาก ดีอย่างไรก็คือราคาแบบไม่ได้ทำให้คุณกระเป๋าฉีกอะ่ะ ไม่ต้องจ่ายแบบ 5-6 พันเยนอะไรเงี้ย ก็สามารถกินเนื้อโกเบได้นะคะ โดยร้านนี้เนี่ยเขามีที่นั่งข้างในแค่ 10 ที่นั่งนะคะ ชื่อว่าร้านฮิโรชิเกะนะคะ กิวด้งเนื้อโกเบ เจ๊มาตั้งแต่ 11โมง15 นาทีนะคะ ตอนนี้รอไปแล้วเกือบ 5 นาทีนะคะ โดยเราอยู่คิวที่ 5 ที่ 6 นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มคนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่เที่ยงไง เขาบอกว่าเฉลี่ยเวลารอที่นี่คือ 2 ชั่วโมง เจ๊ก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะต้องรอ 2 ชั่วโมงไหม เพราะตอนนี้อากาศอ่ะมันประมาณ 11 องศานะคะ แต่ feel like 5 เพราะว่ามันมีลมเธอ รู้สึกหนาวอยู่เหมือนกัน ไม่รู้จะรอไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรารอกี่นาที เราเนี่ยเข้ามา ตอน 11โมง47 เรามา 11โมง15 ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง ก็โอเค โชคดีที่รอแค่ครึ่งชั่วโมงนะ ปกติอะ2 ชั่วโมงนะ แต่การรออาหารไม่รู้นะว่า ว่าจะต้องรอนานขนาดไหนนะคะเพราะว่าร้านเล็กมากๆวิธีการสั่งนะง่ายมากไปใน Google นะคะแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ส่งรูปแบบนี้ให้เขาดูแล้วก็บอกขนาดเล็กกลางใหญ่อะไรก็ว่าไปแต่เจ้สั่งไปแล้วนะคะว่าเป็น large size แล้วก็มีไข่อองเซ็งด้วยนะเดี๋ยวเรารอกันค่ะก็น่าจะรอนานอยู่ เหมือนแบบ คุณพี่เขาก็ทำเองอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะได้แล้วนะคะ โอ้ thank you มาแล้ว นี่คือ เนื้อโกเบนะคะที่เรารอกัน กว่าจะได้กินรอในร้านนะพวกเธอโอ้25 นาทีอ่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่ามีน้ำซุปด้วยนะคะเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปมีทั้งเห็ดนะคะแล้วก็ ต้นหอม อุ้ยกลมๆนี่อะไรอ่ะ เผือกกลมๆนี่คือเผือก คล้ายๆยาชิโนยะนะกิวด้งเนื้อโกเบค่ะ มาชิม กินดีกว่า รสชาติเข้มข้นเลยแต่ยังเหมือนยาชิโนยะอยู่อะไรประมาณนั้นเนื้อเยอะขนาดไหนเนี่ยดู เนื้อเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวคนอื่นเขาข้างนอกเขารอนานนะ อ่ะเราออกมาจากร้านเนื้อแล้วนะคะร้านกิวด้งนะคะเนื้อโกเบเจ๊รู้สึกว่ามันเข้มข้นนะมันอร่อยแต่ว่าอย่างเงี้ยมันเราไม่รู้สึกถึงเนื้อโกเบมากเพราะว่าเขาเอาเนื้อไปต้มไปตุ๋นในกรรมวิธีของเขาอะนะคะมันจะคล้ายๆกับร้านยาชิโนยะเธอที่มีทุกสาขาแต่อันนี้เข้มข้นกว่านะคะและที่มันช้ามันต้องรอนานมากนะคะเพราะว่าคุณลุงทำคนเดียวคุณลุงไปจ้างคนอื่นมาสักคนนึงอ่ะคุณลุงทำทุกอย่าง one stop service อย่ามันก็ช้า คือรอข้างนอกแล้วต้องไปรอข้างในอีก โอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์เพลียจิตนะคะคุณลุงจ้างคนหนูก็ได้เดี๋ยวหนูส่งอะไรผู้สูงวัยจากเมืองไทยมาทำงานช่วยคุณลุงดีกว่าเอาตัวเล็กๆเพราะว่าร้านคุณลุงเล็กตัวเราเข้าไม่ได้แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าถ้าต้องยืนรอ2 ชั่วโมงแล้วรสชาตินี้จะยืนรอไหมไม่ยืน <laughs> ไม่ยืนนะคะโอเคทริปนี้นะคะตะลุยกินที่โกเบนะคะเรายังไปกินกันต่อค่ะ มาถึงแล้วนะคะร้านขนมปังค่ะอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ น่ากินหลายอย่างมาก อุ้ยนี่น่ากินอ่ะแบงค์ พี่ต้องกินอันนี้ เข้ามาร้านขนมปังนะคะ แบบเดินมาผิด <laughs> แต่ว่าเป็นร้านที่แนะนำร้านเพื่อนแนะนำแต่ตอนแรกจะข้ามร้านนี้ไปเพราะว่าจะไปร้านเค้กเลย ก็จะมาหยุดที่ร้านขนมปังก่อน เขาอบขนมปังใหม่ๆเลยนะคะ ขนมปังที่เจ้ได้มานะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ชิมให้ดู ตอนแรกคิดว่าเป็นสตรอเบอรี่น้องแบงค์บอกไม่ใช่ อ่ะหน้าตาเต็มๆนะคะ เป็นแบบนี้ มาชิมกันค่ะอ๋อเป็นพีชจริงๆเธอไม่พีชก็แอปเปิลแหละอะไม่ชอบกินนะพีชอ่ะเพราะว่ากลิ่นมันหอมแบบตอแหลตอแหลไม่คุ้น อร่อยร้านนี้หวานหวานเลยแสดงว่าคนโกเบกินหวานรสชาติออกหวานเปรี้ยวก็ไม่เหมือนพีชนะเหมือนแอปเปิลอร่อยนะคะขอกินคนเดียวไม่แบ่งใคร รสชาติดีเข้ากันความหวานกับความเบรกความเปรี้ยวอันนี้เป็น เขาเรียกเลมอนทาร์ตอะแต่ว่าไม่เหมือนทาร์ตที่เราคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ อ่ะมากินกันดีกว่า สุดยอดความเปรี้ยวอร่อย อร่อยเลย ชอบชอบชอบรสชาตินี้ค้นหามานานมันเปรี้ยวหวานลงตัวแต่ว่าเปรี้ยวนำนะดีเลยขอบคุณเพื่อนมดมากนะคะที่แนะนำมาร้านขนมปังร้านนี้เดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปกินก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลยค่ะตะลุยกินที่โกเบค่ะ ตอนนี้เจ๊ก็อยู่ร้านทุชทุชนะคะที่โกเบได้ข่าวว่าเป็นร้านเค้กที่อร่อยนะคะก็มารอชิมโดยตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเขาว่าเปิดบ่าย 2นะคะเจ๊ไม่เข้าใจว่าทำไมเปิดช้าจังตอนนี้อีก1นาทีค่ะร้านจะเปิดแล้วอ้าวเปิดมาแล้วเปิดมาแล้วเราจะเป็นคนแรกนะคะที่ได้เข้าร้านเขาไปเดี๋ยวไปเป็นคนแรกกันดีกว่า เข้าไปกัน Good afternoon ว้าว น่ากินจัง 2,332 เยนนะคะ มาชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมที่เค้กกับรัดก่อน มองบลองก่อนนะครับ หวาน เสียงดังไม่ได้ แล้วก็มันเกาลัดแต่หวานเลยหวานลืม โรงพยาบาลอยู่ใกล้ที่ไหนเนี่ย search เลยต้องไปตัดขาแล้วอ่ะตัดหวานตัดเลี่ยนนะคะที่อันนี้เรียกว่าอะไรคะแบงค์สั่งมาได้รู้ไหมเนี่ย แต่หน้าสวยนะหน้าตาสวย เปรี้ยวแล้วก็มีความร่วนกรุบขอบของไอตัวทาร์ตตัวอะไรข้างล่างนะน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ทาร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็เป็น shortcake เหมือนสตรอเบอรี่ shortcake มีโลโก้ร้านเขาด้วยนะเห็นไหม น่ากิน อันนี้ดีสตรอเบอรี่ก็หวานฉ่ำๆแล้วก็เนื้อเค้กละมุนนะฮะอันนี้ชอบที่สุดรองลงมาก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ทาร์ตนะฮะแล้วก็อันนี้มองบองนี่มองบังนี่คือแบบเป็นคนชอบหวานนะแต่นี้หวานลืมหวานไปอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอไปจัดการให้หมดก่อนนะคะแล้วเราไปเที่ยวไหนต่อไปติดตามกันค่ะ
ตอนนี้เจ๊กำลังไป Atoa นะคะ เป็น Aquarium Art Museum เราจองตั๋วไว้แล้ว
โอ้พิพิธภัณฑ์ที่ญี่ปุ่นนี่คือสนุกมากอะอควาเรียมเนี้ย ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ๊ไม่ได้มาจตุจักรนะฮะ อันนี้คือ Atoa ที่โกเบนะคะ ดูกบสีฟ้าสิ นี่ น่ารักจัง นี่ตัวสลามันเดอร์เธอ เห็นไหมนี่น้องว่ายอยู่นี่ แล้วก็มีตัวที่นอนผึ่งพุงอยู่ข้างบนไม่ว่ายน้ำกับเพื่อน ชั้น2นะคะเราไปทุกโซนแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3ค่ะ ชั้น3ก็จะมีโฟเย่มิยาบิแพลเน็ตแกลลี่นะคะชั้น4ก็จะเป็นสกายชอร์รูฟท็อป Atoa คาเฟ่นะ แต่ฉันชอบที่นี่นะคือเขาเดินแล้วก็กลับมาดูสวยก็กลับมาดูได้อีกไม่เหมือนที่บ้านเราคือเดินแล้วเดินเลยไอ้ที่เป็นไอคอนสยามจัดอะคือเดินไปแล้วเดินไปเลยกลับมาไม่ได้มันตลกป่ะค่าบัตรก็ต้องแพง
โอ้ยนี่ปลาจริงนะข้างล่างอ่ะ ไม่กล้าเดินอ่ะโอ้ยนี่เจ๊เดินอยู่นะคะโอ้ยโอ้ย โอ้ยแต่ข้างล่างเป็นปลาจริงนะโหเขาทำถึงขนาดนี้เลยอ่ะ ต่อไปเป็นโซน Planet Crystal Planet เอาโดมมาใส่น้องปลาเข้าไป ตรงนี้เขาเป็นที่ให้อากาศเข้าได้ อุ้ยนี่น้องกุ้ง โอ้น้องกุ้งสวยเลย โอ้น้องกุ้งสวยเลยเธอ แล้วบนพื้นเขามีนี่นะเห็นไหม แล้วก็มีคอสเพลย์ต่างๆ ดอรี่ เฮ้ยทำมาขนาดนี้เลยเหรอเวอร์ไปปะโอ้คาบิบาร่าก็ดูสะอาดสะอ้านมากดูสิ คุณน้องคนนั้นเขาก็ทำความสะอาดขนให้นาง อุ้ยมีเพนกวินด้วย ไปดูกัน เฮ้ยนางมองอะไรสงสารนางอ่ะ นางคงอยากออกไปข้างนอกอ่ะ เนี่ยนางมองไปทางนู้นหมดเลยอ่ะ สงสารน้อง เต่าน่ารักโอ้ยตายเธอถ้าบ้านมีที่ไว้ก็เสร็จอุ้ยเพนกวินดูเพนกวินดิ
ซื้อไปดิกี่บาท
2,900 2,900
2,900 750โดยประมาณ
อุ้ยงูน่ากลัว น่ากลัวเกม เนี่ยเอาไปนองคอได้ อันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาชะโดคนไทยไม่ค่อยทำนะอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นรูปปลาอย่างเงี้ยดูปลากระเบนสิ ว้ายหน้าตาน่าเกลียดอย่า หน้าตาน่าเกลียด
เออตัวนี้สีเท่นะ
อุ้ยน่ารักเชียว ไว้ติดทำเป็นหมวกเป็นหมวกนี้ไหม
ไม่อะ
สุดท้ายนะคะ เจ๊ก็เลือกเป็นน้องเพนกวินกับเมืองไทยนะคะ เป็นของฝากที่ Atoa Museum and Art นะคะ เดี๋ยวน้องกลับเมืองไทยไปด้วย โอเค ไปจ่ายเงิน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซันโนมิยะเซ็นเตอร์สตรีทนะคะ มาหาอะไรกินกัน เพราะว่าทริปตะลุยกินโกเบยังไม่จบนะคะ เมื่อกี้เราไปดู Atoa Museum and Art มาแล้วนะ สวยนะ เห็นปะมากินกันต่อนะคะ ร้านที่นี่เนี่ยเขาอาจจะปิดเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปหาที่กินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับโรงแรมค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะช่วยกด subscribe ด้านล่างให้เจ้หน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบอยากชวนเพื่อนมาดูก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ ยังไม่ลาไปไหนนะคะ เดี๋ยวไปกินกันต่อค่ะ อันนี้จะเป็นร้านส่วนใหญ่เป็นร้านช้อปปิ้งนะแฟชั่นทั้งหมดเลย ไม่ค่อยเห็นร้านอาหาร เด็กๆเข้าไปเลยนะคะ โชว์แว่นตาหน่อย แว่นตาที่ได้เป็นอย่างไร โอ้ดี match มายืนะ ดีดีดี เอาผู้ชายได้ยัง เนี่ยเป็นสวรรค์ของเด็กๆผู้ชายนะ ก็ตะลุยกินโกเบนะคะ ร้านสุดท้ายแล้วนะคะร้านนี้หลังจากไปเจก็ได้มากินร้านหมูนะฮะร้านนี้จามใหญ่มาก อันนี้ยังไม่บอกนะ มีเกี๊ยวซ่าด้วยนะคะเกี๊ยวซ่ามาแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็มีข้าวอีกนะคะ กินไม่หมดโดนตบนะฮะ นี่ ดูเทียบกับน้องแบงค์นะฮะ ยิ่งใหญ่มาก แล้วเขาก็มีแค่กินกับกินจิได้ด้วยนะฮะ เป็นกระมังเลย ไม่ห่วงเลยนะคะ นี่มีกินจิในนี้ด้วย คิดว่ากินแล้วก็อิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลยนะฮะ น้ำซุปอร่อย อร่อย ร้านนี้คือมากินได้ เดี๋ยวเจ๊ถ่ายหน้าร้านให้ดูนะฮะ ถึงว่าคนเยอะราคาถูกด้วยนะ อยากจะให้เห็นราคาเหลือเกิน ราคาแบบอยู่ที่ไม่ถึง1,000 เยนนะฮะ ส่วนของน้องๆคือ1,000 เยนพอดีสำหรับราเมนนะ แต่ว่าอีของที่มาข้างๆอ่ะ390 ญี่ปุ่นนี่ร้านไม่อร่อยอยู่ไม่ได้ ฉันว่านะ เส้นก็ดี เส้นดีมาก แล้วนี่หมู โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ที่จบคลิปนี้ไปเลยนะคะ ด้วยเมนูอาหารสุดท้ายนะคะ เมนูอาหารง่ายๆ แต่ราคาถูกมากแล้วก็อร่อยนะคะ ใครที่มาโกเบนะคะ มาชิมเนื้อโกเบ แบบปิ้งย่างแทนเจ้ด้วยละกันเนาะ ใครชอบคลิปนี้ยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามเรื่องมันเยอะนะคะ กดติดตามให้เจ้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนมาดูกันด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ทริปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ จากโกเบประเทศญี่ปุ่นค่ะ บ๊ายบาย
เรื่องมันเยอะ So much me.